ครับสวัสดีครับผมอ้วนคนกระดินนะครับวันนี้เนี่ยครับผมก็จะขออนุญาตมาแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของต้นไม้นะครับช่วงนี้เนี่ยมีน้องๆนะครับที่ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเตื้ออยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเรียนหนังสือออนไลน์แล้วก็มีเวลาว่างเนี่ยนะครับผมก็อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆลองมาเพาะต้นไม้กันนะครับต้นไม้ที่ว่าเนี่ยบางต้นเนี่ยหลักสิบนะครับแต่เราสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับเป็นก้าขนมน้องๆได้นะครับอย่างตัวอย่างอย่างพวกพลูพวกนี้นะครับพลูด่างพวกนี้นะครับอ่าก็หลักสิบบาทนะครับเขาก็วิธีการชำก็ง่ายๆเดี๋ยวก็คงมีหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับต้นนี้บกี่บาทนะครับสามารถทำแล้วก็สร้างรายได้ให้กับน้องๆได้นะครับไอ้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแอฟริกันตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับวางใบได้เลยอันนี้ก็เป็นต้นไม้หลักสิบนะครับแต่ที่เขาจะสร้างรายได้ได้นะครับแฮมตัวหนึ่งนะครับอ่าผมไปด้วยความรวดเร็วเลยนะครับบีโกเนียนะครับบีโกเนียตัวนี้เนี่ยก็ปักจำง่ายๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเอ่อนี่นะครับแค่เด็ดใบนะครับ เด็ดใบขึ้นมาแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็วางลงไปในดินเลยนะครับก็จะหันหากมันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็ต้นไม้หลักสิบนะครับเอ่อสามารถซื้อได้นะครับตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับแฮมอันนึงนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเล็บคุดด่างนะครับตัวนี้เป็นเล็บคุดด่างแล้วก็แคะตัวนะครับอ่าสามารถตัดอย่างเงี้ยครับเอามาใส่กระถางนี้ได้เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ย ท้องตลาดก็ขายกันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทไซส์นี้นะครับแต่ต้นแม่เนี่ยก็แค่หลักสิบนะครับเอ่อที่อื่นที่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่คนกระดินโฮมสเตย์นี่รู้สึกว่าจะขายอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแฮมตัวนึ่งนะครับง่ายๆเหมือนกันนะครับพวกนี้อ่ารากจะเห็นก็ครับโอ้โหนะครับตัวนี้นะครับ วิธีการจำง่ายๆก็คือตัดมาสามารถแช่ในน้ำได้เลยนะครับสำหรับกวนอินบางเนี่ยนะครับเอ่อตรงนี้นะครับ แล้วมีแฮมตัวหนึ่งนะครับที่กำลังได้รับความนิยมเลยก็คือช้อนเงินช้อนทองนะครับ ตัดมาข้อแค่นี้ครับได้แล้วครับยี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดีย อ่าที่ผมอยากจะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับน้องๆกับผู้ปกครองนะครับที่อยู่กับบ้านแฮมตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเลี้ยงไปประเมินนะครับมันก็จะออกหน่อมาผมเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนนะครับได้หน่อมาหกหน่อแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นกล้วยแคะนะครับตัวนี้นะครับเป็นกล้วยแคะนะครับจะเห็นว่าเป็นกล้วยหอมแคะของคาเวนดิชนะครับแต่ถ้าจะขยับมาแหมหน่อยเรื่องของราคานะครับที่ขึ้นมาหลักร้อยอยากจะแนะนำนะครับมาโยอินะครับตัวนี้นะครับมาโยอินะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีเลยนะครับตรงนี้นะครับอ่าวิธีการชำก็ง่ายๆตัดข้อตัดข้อนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยยอมรับอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดมาแรงนะครับลองไป search ดูได้นะครับน่าจะประมาณขั้นต่ำน่าจะสักห้าร้อยได้นะครับแต่ที่คนกระดินมาถึงนะครับสามารถติดต่อได้นะครับอ่าแฮมตัวหนึ่งนะครับช่วงนี้บอลจะมาแหงนะครับ บอนตัวนี้นะครับคือบอนห่อเงินห่อทองนะครับหรือว่ามันจะมีถ้าตามที่คนจะรู้จักกันก็ coffee cup นะครับตรงนี้นะครับสามารถปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมเลี้ยงในน้ำมานะครับแฮมอันหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมกันนักขนาดในตอนนี้ก็คือจะเป็นแก้วสารพัดนึกนะครับแต่ที่ผมจะมาอู้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆถ้าเขาจะซื้อไปเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับควรจะดูลักษณะเหมือนกับว่าเดียวนะครับผมลองแหวกให้ดู อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อจะมีลำต้นอย่างนี้นะครับเราสามารถตัดตรงนี้นะครับแล้วต้นนี้เนี่ยไปปลูกไปปลูกต้นใหม่ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อจะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมานะครับหน่อใหม่ขึ้นแตกขึ้นมาอย่างใดนะครับนี่เลยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เขาตัดไปแล้วเนี่ยมันจะมีหน่อใหม่แตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ได้เจ็ดหน่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแฮมเป็นแฮมน่าจะสร้างรายได้ให้กับน้องๆเป็นก้าขนมอยู่บ้านได้เลยนะครับแต่แฮมตัวหนึ่งนะครับอาจจะขยายพันธุ์ยากหน่อยนะครับต้องการตอนนะครับแต่ถ้าอยากจะซื้อไว้สะสมนะครับต้นนี้นะครับ ส้มจี๊ดด่างนะครับอาจจะต้นจะด่างทั้งลูกทั้งใบเลยนะครับตรงนี้นะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับแต่สามารถที่จะเลี้ยงใหญ่ๆแล้วก็ขายได้เป็นไม้มงคลตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับนิดนึงเพื่อที่กล้องจะได้หันนะครับไอตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมาแหงเลยนะครับเรื่องของเสน่ห์นะครับเสน่ห์จันทร์นี่ก็จะมีหลายจันทร์นะครับมีจันแดงจันโกเมนจันขาวแต่จันตัวนี้เนี่ยเป็นโกเมนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแยกหน่อเอานะครับเหมือนกันนะครับบอนนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเปิ้นเล่นกันตัวแปลงๆแต่เฮาก็อาจจะมีแต่บ้านเฮาแล้วก็สามารถอย่างนี้ครับอย่างอีเหนา ตอนนี้ก็ราคาก็หลักร้อยแล้วนะครับเฮาสามารถมีต้นใหม่มาเฮาก็แยกได้เลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาก้านดำนะครับเนาะก็ซึ่งน้องๆที่อาจจะมีบ้าน บ้านป้าอุ้ยแม่อุ้ยมีก็มาแยกได้แต่แห่งตัวหนึ่งถ้าอยากจะ เล่นไม้ดีที่มีอนาคตนะครับตัวนี้ก็คือพี่โลนะครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะฮ้องว่าหูจ้างนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะใช้คำว่า maximum นะครับถ้าผมจำมาผิดนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นไม้ไม้มันน่าจะมีอนาคตนะครับตัวนี้ก็ราคาตัวนี้ก็น่าจะถ้าก่อนนี้ก็เกือบเฉียดพันนะครับ แล้วมีแหมอันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่า ง่ายๆแล้วก็น่าจะได้ราคาก็คือหมู่เฟิร์นนะครับเฟิร์นนี้เนี่ยจะเป็นไม้อมตะนะครับโดยเฉพาะนักจัดสวนเพื่อนจะใจกันนะครับเวลาอย่างเพื่อนจัดสวนเพื่อนจะเอาวางคู่กับหม้อน้ำอย่างเงี้ยครับอ่า มันก็จะงามเลยเนาะครับประมาณนี้นะครับพวกเฟิร์นนะครับอันนี้ก็รักนี่ก็รักซิปเหมือนกันนะครับแต่มีแหมตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ เอ่อบ้านหลายๆบ้านจะมีนะครับของพวกอ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นนกคุ้มนะครับตรงนี้เนี่ยนักจัดสวนเพื่อนก็จะชอบเหมือนกันนะครับอย่างผมขอยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นนักจัดสวนนะครับเพื่อนก็จะเอาหม้อมาวางอีกสักใบนะครับเนาะวางใกล้กันก็จะทำให้เด่นขึ้นมาเลยนะครับไอตัวนี้ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมลองเสาะ หาเง่าบนฮื้อก่อนนะครับเอออย่างนี้นี่ขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ยครับเอาเง่าอย่างนี้นะครับ ไปวางนะครับอ่าน้องๆสามารถขายกระถางหนึ่งก็ได้หลายสิบละแถมตัวหนึ่งแบบไม้ถูกๆนะครับ แล้วก็มีคนใจนักก็คือ pepper ด่างนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตัดอย่างนี้จำได้เลยนะครับ ก็สรุปแล้ว ไม้หลักสิบนะครับ ที่สามารถขยายพันธุ์ได้แบบรวดเร็ว แล้วก็เอาไปขายต่อได้นะครับ ก็น่าจะมีหลาย ๆ ตัวแต่ผมยกตัวอย่างมาเป็นบางส่วนนะครับสำหรับน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่อยากจะมีส่วนร่วม ในครอบครัวนะครับ ที่อยากให้ต้นน้องๆเพาะต้นไม้ขายนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามนะครับ ผมอ้วนคนกับดินขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ